สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อใครที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ใครเอ่ยกำลังจะเข้ามาหาคุณ ขยับนิดนึงนะคะ เดท 7เหรียญ King of Swords Prince of Cup อัศวินถ้วย สองไม้ เด็กถือดาบ The World เก้าไม้ ลักษณะ ของคนคนนี้นะ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ มีราศี พิจิก ถ้าธาตุน้ำนะ เป็นราศีพิจิกนะคะ แล้วก็มีธาตุลมกับธาตุไฟ ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนที่น่าจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ เป็นชาวต่างชาติได้นะ ชาวต่างชาติค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ไม่ใช่ชาวต่างชาติก็ได้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าคุณมีคำถามว่าเป็นชาวต่างชาติได้ไหม ได้เลยนะ คนคนนี้ลักษณะของเขาอ่ะ เขาเป็นคนดูดีนะ รูปร่างหน้าตาดูดี ออกแนวแบบ เท่ๆคูลๆอะค่ะ ลักษณะเป็นคูลๆนะ ไม่ใช่แนวแบบ น่ารักมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ มีความเท่ในตัว ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงในเชิงที่แบบ จะอธิบายไงดีอะ เท่แต่ไม่ใช่แนวทอมบอยนะ เป็นผู้หญิงที่ดูเท่แบบมีเสน่ห์ ไม่ใช่แนวผู้หญิงหวาน กระโปรงบานชมพูอะไรอย่างเงี้ย นึกออกปะ <laughs> แต่เป็น ลักษณะคือ ดูมีอะไรอะดูมีเสน่ห์แบบเท่ๆคูลๆแต่ก็ไม่ถึงขั้นทอมบอยขนาดนั้น ถ้าสมมุตินึกถึงดาราไทยเดี๋ยวนะผู้อ่านขอนึกภาพก่อนว่าใครที่ มีลุคแบบนั้นอะ คุณแอนทองประสม แบบเนี้ยก็ได้ สู่ขวัญ คุณสู่ขวัญแบบเนี้ยคือลุคจะเป็นดูแบบ ดูไม่ใช่ผู้หญิงหวานจ๋าไม่ได้เรียบร้อยมากแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบ เป็นทอมบอยแต่แบบมีความคูลอยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ถึงขั้นแบบ แต่งตัวเทพแต่งตัว ถึงขั้นแบบใส่เสื้อหนังกางเกงหนังอะไรขนาดนี้คือไม่ใช่เข้าใจไหม ผู้อ่านอะเห็นภาพแต่ผู้อ่านแบบ บรรยายออกมาไม่ถูกคือพยายามที่จะ ยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพอะค่ะถ้าสมมติใครดูหนังมาเวลก็ จะเป็นลักษณะผู้หญิง แบบ Black Widow อะ นาตาชาโรมานอฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องบู๊จะต้องเก่งอะไรขนาดนั้นนะคะแต่แบบลุคอะค่ะจะมีความเท่ความคูลอยู่ในตัวมีความเซ็กซี่นิดๆ อะไรแบบนั้นอะคือถ้ากรณีเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็นั่นแหละก็จะมีความเท่ความคูล มีความดูแบบ เป็นผู้ชายแมนๆนะคะ แต่หน้าตาเขาอาจจะแบบต่อให้หน้าตาหวานหรืออะไรเงี้ยแต่พฤติกรรมหรือ การวางตัวของเขาลักษณะนิสัยของเขาจะออกแนวแบบ คูลๆอ่ะเป็นแนวคูลกายอะค่ะ ประมาณนั้นเท่ๆนะ แล้วก็ เป็นคนที่ช่างคิด คิดมากคิดเยอะ อาจจะดู บางครั้งอาจจะดูแบบพูดจาตรงตรงเกินไปด้วยซ้ำคนคนเนี้ย พูดจาอาจจะแบบเหมือนมะนาวไม่มีน้ำหรือว่า คิดอะไรก็พูดออกไปอย่างนั้นค่อนข้างจริงใจกับความคิดของตัวเอง มีอะไรก็พูดออกไปอย่างนั้น โดยที่อาจจะไม่ได้คิดว่าคำพูดมันจะไปทำร้ายจิตใจใครหรืออะไร เป็นความพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะไม่ใช่พูดเพื่อแบบ ไม่ใช่เป็นคนที่ปากร้ายเพื่อที่จะทำร้ายจิตใจคนอื่นนะ แต่มันเหมือนเป็นความบริสุทธิ์ใจของเขาที่เขาคิดยังไงเขาก็พูดออกไปอย่างนั้นนะคะ บางครั้งแบบไม่ได้กลั่นกรองก่อน ค่อนข้าง อาจจะดูเหมือนเย็นชานิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่คนคนนี้ก็ไม่ได้เย็นชาขนาดนั้น เพียงแค่ผู้อ่านรู้สึกว่า เป็นแค่พวกคำพูดของเขาอะค่ะที่มันดูเย็นชา นะคะ บางครั้งคนฟังอาจจะรู้สึกว่า ทำไมพูดจาไม่รักษาน้ำใจฉันเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย สมมุตินะ คุณซื้อชุดมาใหม่ แต่งตัวมาสวยแบบอยากให้เขาชมอะไรอย่างเงี้ยคุณถามชุดนี้สวยไหม แต่ถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะบอกตามตรงอะว่าแบบ มันดูแบบ ไม่โอเคเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือก็จะพูดตรงๆตามความรู้สึกของเขาเลย โดยที่แบบไม่ได้รักษาน้ำใจคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะแบบนอยแบบ อุตส่าห์ซื้อมาใหม่แพงก็แพงแล้วจะชมกันสักนิดอะไรอย่างเงี้ย อารมณ์ประมาณนี้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟัง แต่คือเขาก็ไม่ได้มีจุดประสงค์หรือความคิดอะไรที่ไม่ดี กับคุณหรือกับผู้ฟังอ่ะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยหยุดนิ่ง เขาชอบเรียนรู้ชอบหาความรู้ชอบที่จะเขาอยากรู้ทุกเรื่องอะค่ะ ทุกเรื่องรอบๆตัวเขาอะเป็นคนที่อยากรู้อยากเห็นอยาก มีความสนใจเรื่องรอบตัว มากเลยทีเดียว ความรู้รอบตัวเขาอาจจะค่อนข้างเยอะก็ได้นะคนเนี้ย เพราะเขาเป็นคนที่สนใจนะคะ แล้วก็อาจจะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ด้วย บางคนอาจจะชอบการเดินทางก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะชอบการเดินทางโดยเฉพาะการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือถ้ายังไม่มีโอกาสก็คือเหมือนจะเป็นความฝันของเขาอะค่ะที่อยากจะไปต่างประเทศไปประเทศนู้นประเทศนี้เหมือนไปเปิดหูเปิดตา ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ อยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างนี้ด้วย แบบเห็นแค่ในภาพหรือเห็นแค่ดูใน YouTube ดูใน IG ดูจากคนอื่นแชร์ประสบการณ์ตามเพจต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่พอมันไม่เหมือนกับได้ไป อยู่ในสถานที่จริงได้ไปเรียนรู้จริงๆได้ไปเจอกับตัวเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากทำเขาอยากไปเขาอยากมีประสบการณ์แบบท่องเที่ยวเดินทางไปที่ต่างๆถ้าไม่ไปต่างประเทศก็คือเดินทางในประเทศก็ได้นะคะอาจจะแบบชอบไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆแบบอยากไปเองอยากไปเห็นกับตาอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบนั้นชอบแบบนั้น แล้วก็ ถามว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนจิตใจดีไหมเพราะเมื่อกี้พูดถึงความดูเหมือนจะเป็นคนเย็นชาใช่ไหมแต่ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้ร้ายกาจไม่ได้มีความ จิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตอะไรขนาดนั้นนะคะคือก็อย่างที่บอกอะเหมือนแบบ เขาพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจเขาไม่ได้มีจุดประสงค์มุ่งที่จะทำร้ายใครเขาพูดด้วยความจริงใจ เขาก็เชื่อว่าการที่เขาพูดอะไรตรงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้ว มันเป็นประโยชน์กับผู้ฟังด้วยผู้ฟังก็จะได้รับความคิดเห็นที่ตรงไปตรงมาอะไรอย่างนี้ด้วยอะผู้อ่านว่าจริงๆเขาก็เป็นคนที่ มีจิตใจดีคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่นะ มีเสน่ห์แบบใช้เสน่ห์เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้ตัวแหละว่าตัวเองเป็นคนมีเสน่ห์ ก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนคูลๆอ่ะ แต่ก็ อาจจะแบบ ไม่ได้ไปจีบหรือว่าไป flirt ใครมากมายนะคนคนนี้แต่เหมือนแบบ เขาจะแนวแบบ ใช้สายตาเป็นหรือว่า มีท่าทางท่าทีที่ค่อนข้างจะ เปิดรับคือถ้าสมมุติเขาสนใจใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะใช้สายตา แค่มองหรือว่ายิ้ม ยิ้มกริ่มอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ถึงขั้นกับเดินเข้าไปหาเดินเข้าไปขอเบอร์เข้าไปพูดคุยอะไรอย่างนี้เลยไม่ใช่ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคนคนนี้ไม่ว่าคนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ยไม่ว่าเขาคนนี้จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอะวิธีการก็จะเหมือนกันนั่นแหละนะคะก็คือเขาจะมีวิธีของเขา วิธีการส่งสัญญาณของเขา วิธีการบริหารเสน่ห์ของเขาโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปเป็นฝ่ายรุก ผู้อ่านนึกถึงถ้าใครรู้จัก Black Widow ก็ประมาณนั้นนะคะคือแบบ นึกออกไหมเขาจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์อะ ใช้สายตามองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนแบบฉันสนใจเธอนะอะไรอย่างนี้ เขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่อเรื่องยากลำบากคนคนนี้นะคะ ถ้า ล้มแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ ค่อนข้างเข้มแข็งทีเดียว เขาค่อนข้างจะมีความคิดในเชิง positive เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้เวลาเขาล้มอ่ะเขาล้มไม่นานเขาก็จะ ด้วยความที่เขาเป็นคนคิดบวก เขาก็จะทำใจได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ ลุกขึ้นมาใหม่ สู้ใหม่ได้ ลักษณะเขาจะเป็นคนประมาณนี้ เขาจะเข้ามาหาคุณอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วเขาจะเข้ามาหาคุณ เข้ามาเพื่ออะไร เขาต้องการอะไร เขารู้สึกยังไง ไหนดูซิไพ่จะบอกอะไร เขาอาจจะเข้ามาในรูปแบบของการงานก็ได้นะคะ คนคนนี้ คือหมายความว่าคุณกับเขาอาจจะเจอกันในที่ทำงาน หรือว่ามีงานอะไรที่ต้องติดต่อประสานงานกัน อาจจะอยู่กันคนละบริษัทก็ได้ แต่ว่ามีเรื่องให้ต้องดีลงานกันอะไรอย่างเงี้ย เจอกันโดยบังเอิญ มีการเจอกันโดยบังเอิญ เจอกันโดยแบบ ไม่คาดคิดไม่คาดฝัน บางทีถ้าเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ย บางทีคุณอะจำเป็นที่จะต้องติดต่องานกับบริษัทอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับต่างประเทศอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ติดต่อกับเขาอะแล้วก็เจอกันแบบนั้นอะก็ได้เหมือนกัน อาจจะมาจากงานเป็นเหตุ เป็นอะไรที่เจอกันแบบไม่คาดฝัน มีโอกาสได้เจอกันแบบไม่คาดฝัน แบบไม่ธรรมดา เป็นการติดต่อสื่อสารกันจากทางไกลด้วยอ่ะ อาจจะผ่านทางเมสเสจ อีเมล อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้รู้จักกัน ค่อนข้างจะเป็นมาในรูปแบบของงานเป็นหลัก ว้าว การเข้ามาของเขาเนี่ย เหมือนจะทำให้ หัวใจที่ห่อเหี่ยวของคุณกลับมา ฟื้นฟูกลับมามี กำลังวังชาอีกครั้งหนึ่ง โดยเฉพาะนะ ถ้าใครที่ เพิ่งแบบอกหัก ผ่านการ ผ่านการ ผิดหวังเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อนนะคะ ผู้อ่านว่าคนคนนี้เป็น energy ใหม่ๆเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามาแล้วเหมือนทำให้ความรู้สึกของคุณนะมันเปลี่ยนไปคุณอาจจะมองความรักในแง่ร้ายหรืออยู่ในช่วงเวลาที่กำลังห่อเหี่ยวกำลังแบบซึมเศร้ากำลังทุกข์ทนหม่นหมองคิดถึงคนเก่าคิดถึงคนที่จากไปอะไรแบบนี้อยู่อะแล้ว พอมีคนนี้เข้ามามันจะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ การเข้ามาของเขามันก็เหมือนแบบอาจจะเข้ามาในรูปแบบงานตอนแรกคุณอาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้คิดอะไรมาก การเจอกันของคุณกับเขาเจอกันโดยบังเอิญ เป็นเรื่องบังเอิญแล้วคุณก็แบบเหมือนไม่ได้สนใจในตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไปไปมามา คนคนนี้กลับกลายเป็นคนที่ ทำให้หัวใจที่มันหยุดเต้น <laughs> ของคุณมันกลับมาเต้นอีกครั้ง แล้วก็ค่อยๆฟื้นฟูเยียวยาจิตใจของคุณจนกระทั่งเป็นแบบนี้ จนกระทั่งคุณกลับมาแบบ ลุกขึ้นยืนได้ใหม่เป็นคนใหม่คุณอาจจะลืมคนเก่าไปเลยก็ได้ เมื่อได้เจอเขา โอเค แต่บางคนผู้อ่านก็นึกถึง คนเก่าๆเหมือนกันนะ บางคนเป็นคนเก่าๆที่เคยแบบ เลิกลากันไปแล้วอะแต่ว่ากลับมาครั้งนี้ เหมือนกลับมา ทำให้ มาให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะก่อนหน้านี้อาจจะเคยเอารัดเอาเปรียบคุณ คุณอาจจะเป็นฝ่ายทุ่มเทให้เขามากมายอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆวันนี้วันหนึ่ง เขากลับเข้ามา กลับมาเพื่อชดใช้กลับมาเพื่อชดเชยที่เคยทำให้คุณเจ็บช้ำทำให้คุณเสียใจแต่มันก็อาจจะต้องใช้เวลานานอยู่ ค่อยๆค่อยๆรักษาค่อยๆเยียวยาคุณไปค่อยๆทำให้คุณกลับมาฟื้นฟูได้ใหม่ กลับมาเพื่อเปลี่ยนแปลงกลับมาเพื่อให้ความยุติธรรมกับคุณกลับมาเพื่อรักษาจิตใจคุณ เพื่อให้ความรักกับคุณ กลับมาในรูปแบบที่ คุณเองก็ไม่คาดคิดไม่คาดฝันว่าเขาจะทำได้ กลับมาขอโอกาสใหม่อันนี้กรณีเป็นคนเก่านะ ถ้ากรณีเป็นคนเก่าก็คือเขากลับมาเพื่อมาขอโอกาสใหม่กลับมาแบบที่คุณเซอร์ไพรส์กลับมาแบบที่คุณ รู้สึกว่า เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรออะไรแบบเนี้ยอยู่ๆเขากลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมาจากส่งข้อความมาก่อนหรือไม่ก็โทรมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่มาแบบตัวเป็นๆก็ได้ ทักทายมาก่อนเริ่มเข้ามาพูดคุยค่อยๆเข้ามาทีละนิดผู้อ่านรู้สึกว่า จะค่อยๆ แทรกซึมเข้ามาทีละนิดจะไม่มาแบบ ผงผางทีเดียวเลยอะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็แบบ มาหาหน้าบ้านมาขอโทษขอแล้วขอคบใหม่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่เหมือนจะมาเป็นข้อความทักทายแบบ เป็นไงบ้างสบายดีไหมอ่ะค่อยๆคุยทีละนิด แล้วก็เหมือนเริ่มจีบใหม่เริ่มทำความรู้จักกันใหม่ สร้างสัมพันธ์ใหม่ ค่อยๆสร้างไปทีละนิดทีละนิด จนกลับมามีความรู้สึกที่ดีต่อกัน กลับมาคบกันได้ ประมาณนั้นนะคะโอเคประมาณนี้แหละก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ